สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Music Me Review นะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กับกลอง NUX นะครับ DM-8 นะครับ รุ่นเรือธงของค่าย NUX กันเลยทีเดียว ก็วันนี้เราจะมารีวิวกันแบบ รวดเร็วทันใจนะครับ กระชับกระชับว่ากลองรุ่นนี้ได้อะไรไปบ้างนะครับ เริ่มจากตัว rack ก่อนเลย ตัว rack นะครับ เหล็กสีดำๆทั้งหมดของกลองนะครับ rack รูปโค้งนะครับ ก็แข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวจอยนะครับที่หนีบกับขาฉาบได้เลยนะครับทำทั้งหมด สาม ตัวนะครับ แล้วก็ตัวขาฉาบตรงนี้นะครับ ก็สามารถทำเป็นบูมได้ adjust ตัวฉาบให้เข้ากับให้เหมาะสมกับผู้เล่นได้นะครับฮาร์ดแวร์ที่ให้มาด้วยนะครับ ก็จะมีขา hi-hat เป็นขา hi-hat แบบขาจริง ๆ เลยนะครับ ใช้กับ hi-hat จริง ๆ ได้เลยนะครับ แล้วก็ขา snare นะครับที่มาพร้อมกับกลองชุดนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัว paddle นะครับที่มาพร้อมกันนะครับ ต่อมานะครับก็เราจะเริ่มที่ hi-hat ก่อนแล้วกันนะครับ hi-hat นะครับจะมาในรูปแบบที่ใช้งานกับขา hi-hat จริง ๆ ได้เลยนะครับ โดยที่มีตัวเซ็นเซอร์รับด้านล่างนะครับ แล้วก็ตัว pad ด้านบนนะครับ เพื่อความสมจริงของ touching ในการเล่นนะครับ ในตัว pad hi-hat นะครับก็จะมีเซ็นเซอร์รับเสียงในแบบ Dual Zone นะครับ ก็คือ ตัวขอบสามารถ adjust เป็นเสียงหนึ่งได้นะครับ ตัว body ตัวตรงกลางนะครับ ก็สามารถ adjust เป็นอีกเสียงหนึ่งได้นะครับ การปิดเปิดนะครับมีทั้งหมด สาม ระดับนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ปิดสนิทเลย half open แล้วก็ open hi hat นะครับ ก็จะมี สาม ระดับให้เราเลือก เล่นได้นะครับ เพื่อความสมจริงของ hi hat นะครับ ต่อมาเป็น pad ฉาบนะครับ ตัวนี้ขนาด สิบสอง นิ้ว เซนเซอร์ในตัว สอง โซนเหมือนกันนะครับ Dual Zone เหมือนกันนะครับ ก็คือขอบนอกนะครับเซนเซอร์ชุดหนึ่งแล้วก็ขอบข้างใน body อีกเซนเซอร์ชุดหนึ่งนะครับ ต่อมาเป็น ride นะครับ ride ก็จะมากับขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ เช่นเดียวกันแต่ว่าอันนี้จะเป็นตัว bell ก็จะมีเซนเซอร์อีกชุดหนึ่งนะครับ เพื่อความสมจริงในการเล่น ride ต่อไป ตัว Crash อีกอันหนึ่งนะครับ อันริมสุดก็สเปคจะเหมือนกันเลยนะครับ ก็ pad ฉาบทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะมากับวัสดุที่เป็นยางโพลิเมอร์นะครับ ซึ่งสวยงามคงทนดูดีนะครับ ต่อมานะครับเราจะเริ่มกันที่ pad กลอง snare นะครับ pad กลอง snare ตัวนี้นะครับมีขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด สาม ตัวอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็สามารถทำเสียง rim shot cross stick ทุกอย่างได้ครบถ้วนมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เขามีเซ็นเซอร์ สาม ตัวด้านในนะครับทำให้เขาสามารถรับ Dynamic Range ได้กว้างมาก ๆ นะครับ และเราสามารถ adjust ได้ในโมดูลได้เพิ่มอีกต่างหากนะครับ อีกทั้ง ยังมีตัวหนังมุ้งนะครับ ซึ่ง NUX DM-8 นะครับเลือกใช้หนังมุ้งของ Remo ก็เสริมความคงทนแข็งแรงได้อีกเยอะเลยนะครับ ต่อมาเราก็จะพูดถึง pad กลองทอมนะครับสามตัวมีขนาดเท่ากันหมดเลยนะครับ ก็จะมีขนาด สิบ นิ้วเท่ากันนะครับ มาพร้อมกับหนังกลองจาก Remo เหมือนกันนะครับ แล้วก็ทุก pad เนี้ยนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์รับเสียงได้ สอง แบบนะครับสองโซนนะครับ ก็คือเสียงตรงกลางนะครับทำ Dynamic Range ได้ดีเหมือนกัน แล้วก็เสียงขอบอีกเสียงหนึ่งอีกเซ็นเซอร์หนึ่งนะครับ สามารถทำให้เรา adjust เสียงที่แตกต่างกันได้สำหรับกลองแต่ละใบนะครับ ต่อมานะครับเราจะพูดถึง pad กลอง bass drum นะครับหรือกระเดื่องนะครับ ก็ pad กลองอันนี้ก็จะมาพร้อมกับขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ ซึ่งใหญ่มากๆนะครับ ซึ่งความใหญ่ขนาดนี้ทำให้สามารถรองรับกระเดื่องคู่ได้อย่างสบายเลยนะครับ แล้วก็เช่นเดิมมาพร้อมกับหนังกลอง Remo นะครับ ต่อมา drum pad ทั้งหมดของกลองไฟฟ้าชุดนี้นะครับ ก็สามารถจูน touching ความตึง ความเด้งนะครับ แต่ไม่มีผลอะไรต่อเสียงนะครับสำหรับกลองไฟฟ้า NUX DM-8 นะครับ สายเคเบิลทั้งหมดของกลองนะครับ ที่เชื่อมต่อกับ pad กลองทั้งหมดนะครับ ก็ จะเป็นสายสำเร็จรูปเป็นชุดเลยนะครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของกลอง NUX เลยนะครับ ครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมา รีวิวเกี่ยวกับตัวโมดูลของ NUX DM-8 กันนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เราก็มาอยู่กันที่ตัวโมดูลนะครับ เริ่มจากตัวปรับ preset ตัวนี้นะครับ ก็ กลองชุดนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด หก preset นะครับ และแต่ละใน preset นะครับ ก็จะมี preset ย่อยอีก แปด ตัวนะครับ วิธีการใช้ก็คืออย่างเช่นเราอยู่ที่ pop preset นะครับ เราต้องการที่จะปรับเป็น pop หนึ่ง pop สอง pop สาม ตรงนี้นะครับ เราก็แค่กดคลิกลงไปตรงนี้ อ่ะคำว่า pop ตรงนี้จะกระพริบแล้วเราก็หมุนได้เลยนะครับ ก็จะเป็น preset อื่นๆ ไปมีทั้งหมด แปด preset นะครับ แต่ละตัว preset ใหญ่นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูกันที่ Group Fader นะครับ ตัวชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวปรับ volume ดังเบาแต่ละแต่ละกลุ่มอย่างเช่นคลิกก็คือตัวกระเดื่องตัวเบสซ้ำนะครับ ว่าเราต้องการเสียงดังเบาแค่ไหน เราโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปกดเข้าไปในเมนูเพื่อที่จะปรับเสียงนะครับ เราสามารถปรับตรงนี้ได้เลยเพื่อความเร็วนะครับ snare tom อ่ะอันนี้ทอมสังเกตนะครับว่าจะมีอันเดียวนะครับ ซึ่งมันจะหมายความว่ามันจะ grouping ทั้งหมดทอมทั้งหมด สาม ใบของกลองชุดนี้นะครับ อันเดียวนะครับ ต่อมา hi-hat นะครับ crash นะครับ ก็เหมือนกัน crash ก็จะเป็น grouping ของ crash ก็คือจะประกอบไปด้วย crash สอง ใบของกลองชุดนี้นะครับ ride นะครับ แล้วก็ trigger ซึ่ง trigger ตัวนี้หมายความว่ากลองชุดนี้นะครับ โมดูลตัวนี้นะครับ มีช่องอีก สอง ช่อง ที่จะสามารถ ต่อ pad กลองไฟฟ้า trigger หรืออื่นๆ ที่เราต้องการนะครับ เพิ่มได้อีก สอง Channel นะครับ ตัว fader ตัวนี้ก็จะเป็นตัว control volume ของตัว trigger in นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาพูดถึงตัวปรับ ชุดเสียงทั้งหมดของกลอง NUX นะครับ ซึ่งนะครับกลองชุดนี้นะครับโมดูลตัวนี้นะครับก็จะแยกมาทั้งหมด สาม แบบนะครับ อันที่ หนึ่ง คือ AUX นะครับ ตัว AUX เนี้ยนะครับก็สามารถ control แหล่งเสียงภายนอกที่จะเข้าผ่านมาในตัวโมดูลตัวนี้นะครับ อย่างเช่น เรามีสาย AUX ต่อโทรศัพท์เข้ามาผ่านช่องนี้ก็จะถูก volume ตัวนี้ control นะครับ หรือเราต่อบลูทูธนะครับ ซึ่งกลองชุดนี้นะครับสามารถต่อบลูทูธได้อัตโนมัติเลยนะครับ คือเสียบปลั๊กเสร็จปั๊บบลูทูธสัญญาณบลูทูธติดเลยนะครับ เราก็สามารถ connect กับโทรศัพท์ได้เลยนะครับ ก็จะใช้ AUX ตัวนี้ control เหมือนกันนะครับ control volume ทั้งหมดเหมือนกันนะครับ ต่อมา phone นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว control volume ของหูฟังนะครับ ซึ่งช่องหูฟังของโมดูลตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบ สามจุดห้า นะครับ ก็คือสายเสียบหูฟังธรรมดาสู่หูฟังมือถือหูฟังคอมพิวเตอร์ธรรมดานะครับ ต่อมาคือ Master ตัวนี้นะครับ ตัว Master ตัวนี้นะครับจะแยกอิสระเลยนะครับ จะเป็นตัว Volume Control ของตัว Master Output นะครับ ก็คือตัวเสียงที่จะส่งออกไปสู่ข้างนอก อย่างเช่นส่งออกไป พี เอ ส่งออกไป Sound System ระบบต่างๆนะครับ ก็จะ Control ที่ตัว Volume ตัวนี้นะครับ ซึ่งพิเศษนะครับทุกๆตัวปรับนะครับ เวลาเราหมุนปรับนะครับ แสงของตัวหมุนปรับนะครับ ก็จะเข้มขึ้นตามการปรับของเรานะครับ อย่างเช่นเราต้องการหมุนเยอะอ่าแสงก็จะเข้มขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราปรับน้อยหน่อย แสงก็จะอ่อนลงหน่อยนะครับทำให้เราสังเกตได้ง่ายมากๆนะครับ ต่อมานะครับ ตัวปรับตัวนี้นะครับชื่อ Tempo นะครับ ก็จะเป็นตัวปรับตัวความเร็วของ metronome นะครับ คู่กับตัวปุ่มตัวคลิกนะครับ ถ้ากดไปปั๊บไฟก็จะกระพริบก็คือหมายความว่า metronome ของโมดูลตัวนี้ก็จะทำงานนะครับ ต่อมาสอง part ที่เหลือนะครับ ก็คือจะมีตัวหมุนตัว Song List กับ Song Volume นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเป็นฟังก์ชันพิเศษของโมดูลตัวนี้นะครับ ก็คือสามารถต่อ ยู เอส บี แล้วก็ดึงไฟล์เสียงเพลงต่างๆ ที่เราเอาไว้เอาใส่ไว้ใน ยู เอส บี ตัวนี้นะครับ มา control ที่ตัวพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เราจะมาดูกันที่ว่าฟังก์ชันของ NUX ดี เอ็ม แปด ตัวโมดูลตัวนี้นะครับ สามารถ adjust เสียงต่างๆ มีฟังก์ชันต่างๆ ในการ control เรื่องเสียงของกลองได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เราจะพาไปดูกันเมนูที่ใช้ประจำประจำเลยคร่าวๆนะครับ เริ่มจากการเปลี่ยนเสียงของแต่ละ pad นะครับ ง่ายที่สุดเลยคือเราลำดับที่หนึ่งคือเราตีกลองที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนเสียงของมันนะครับ เริ่มจากการ select กลองก่อนนะครับ อย่างเช่น ตอนนี้เราจะเลือกที่ทอมหนึ่งนะครับอ่าทอมหนึ่งเสียงเดิม preset เป็นเสียงนี้นะครับ เราต้องการเปลี่ยนเสียงมันนะครับ เราจะกดตัวทอมตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือ เราหมุนคำว่า instrument ตรงนี้เลย หมุนหนึ่งครั้งก็จะเข้าหน้าการ adjust เลยนะครับ การ adjust ตัวนี้นะครับก็จะมีฟังก์ชันง่ายๆนะครับ ช่องแรกที่ผมชี้อยู่ตรงนี้นะครับก็คือช่อง split นะครับ split ตัวนี้นะครับ หมายถึงการที่เราจะ adjust เสียงแต่ละอัน อย่างเช่น ตรงนี้นะครับ เราอยู่ตรงที่การตีตรงกลางเซนเซอร์ปกติที่อยู่บนหนังกลองนะครับ อันที่สองต่อมาคือเป็นเสียงริม อ่า เห็นไฟตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นสีแดงๆกระพริบอยู่นะครับ หมายความว่าเราสามารถ adjust เสียงริมตรงนี้เปลี่ยนเสียงเป็นเสียงอื่นได้ อย่างเช่น ซึ่งผู้เล่นสามารถ adjust ได้อิสระเลยนะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ฟังก์ชันด้านขวาของหน้าจอตรงนี้นะครับ มีคำว่า institute ย่อมาจาก instrument นะครับ ก็คือกลองไปไหนนั่นเองนะครับ ต่อมากดหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชัน tuning นะครับ tuning ก็จะตรงตัวเลยก็คือการปรับระดับเสียงให้หนังกลองตึงขึ้นหย่อนลงนะครับ หรือยังไงก็แล้วแต่ลองฟังดูนะครับ อันนี้ผมจะบวกขึ้นไปเรื่อย อ่ะ ต่อมา level level ก็คือ level เกณฑ์ความดังของเสียงนะครับที่ที่ตัวสัญญาณจะปล่อยออกมานะครับจาก Module นะครับ ก็อย่างเช่นตอนนี้เราอยู่ที่ร้อยนะก็จะดังขึ้น ลดลงก็จะเบาลงแบบนี้ ต่อมาตรง Preview ตรงนี้ตรงแป้นยางดำๆอันนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งความพิเศษของกลองรุ่นนี้นะครับ ก็คือเราสามารถ Preview เสียง โดยที่เราไม่ต้องตีเลยนะครับ อย่างเช่นผมอยู่ ผมกำลังทำการ adjust กลองอยู่นะครับอ่ะผมอย่างเช่น ผมอยู่ที่กระเดื่องเนาะผมต้องการ adjust เสียงกระเดื่องนะครับอ่ะแทนที่ผมจะต้องเหยียบนะครับ ผมก็แค่เอามือมาจิ้มตรงนี้อ่ะเราก็จะได้การ preview เสียงโดยที่เราไม่ต้องเหยียบเลยนะครับอ่ะอย่างเช่นผมทำงานไปเรื่อยผมเปลี่ยนเสียงเป็นเสียงอื่นอ่ะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือฟังก์ชันของ Preview นะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาดูกันที่เมนูอื่นๆบ้างนะครับ ผมจะทำการรีวิวโดยคร่าวๆนะครับ ก็จะมีตัว HiHat Set นะครับ ก็จะทำหน้าที่ควบคุม Sensitive ทั้งหมดของของตัว Pad HiHat นะครับ เห็นไหมว่าจะมีทั้งหมด สาม สามหัวข้อให้เราเลือกนะครับ ก็คือ HiHat Open นะครับ กับ HiHat Close นะครับ ว่าเราต้องการให้ Sensitive ได้แค่ไหน เราก็สามารถปรับได้อย่างอิสระเลยนะครับ อ่ะแล้วก็จะเห็น fader ตรงนี้นะครับ จะทำงานอ่านค่าว่าเราเหยียบให้ hi-hat เนี่ยเปิดเยอะเปิดน้อยมากแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อมาคลิกกด enter เข้าไปดูนะครับ ก็ตามด้วย metronome ตามด้วย beat rhythm sound volume นะครับ เดี๋ยวเราลอง enable ดูนะครับ ผมต้องการเป็น เจ็ด ผมต้องการเปลี่ยนให้ metronome เป็น eight note เปลี่ยนเสียง volume ปรับตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไปเป็นเมนูเอฟเฟกนะครับ ก็เมนูเอฟเฟกของกลอง NUX DM-8 อันนี้นะครับ ก็จะมีหัวข้อทั้งหมดอยู่ หก หัวข้อนะครับ ก็จะมี Pad อี คิว มี Pad Compressor Master อี คิว นะครับ Master Compressor Overdrive แล้วก็ Reverb นะครับ ซึ่งเราสามารถปรับเสียงได้อย่างอิสระตามที่เราต้องการเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าแต่ละอันมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็อย่างเช่นเราดูที่ Pad อี คิว นะครับ กด Enter เข้าไปอ่าจะเห็นคำว่า Pad อี คิว off นะครับ ก็คือตอนนี้ฟังก์ชันนี้ยัง off อยู่ เราต้องกดเปิดก่อนนะครับ กด Enter หนึ่งครั้งก็จะ on ละนะครับ ก็สามารถปรับเสียงได้ สาม อย่างนะครับสำหรับตัวฟังก์ชันนี้นะครับ ก็คือ Bass Mid Treble นะครับ ต่อไปก็จะเป็น Pad Compressor ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเริ่มแรกเขาก็จะ off อยู่นะครับ กด Enter หนึ่งครั้งเขาก็จะ on นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัว Master อี คิว นะครับ ตัว Master อี คิว เนี้ยหมายความว่าเป็นชุด Equalizer ของเสียงกลองทั้งชุดเลยนะครับ ไม่ใช่แต่ละ pad นะ เป็นทั้งชุดเลยนะครับ ว่าทั้งชุดนี้เราจะปรับ อี คิว ให้เป็นแบบไหนนะครับ ก็เหมือนเดิมก็จะมีก็จะเป็น off อยู่ก่อนนะครับ เราต้องกดเปิดหนึ่งครั้งเพื่อที่จะให้เขาทำงานนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น Master Com ก็เหมือนกันก็คือหมายความว่า กลองทั้งชุดเนี่ยเราจะปรับคอมเพรสเซอร์เขายังไงนะครับ เราก็จะอยู่ในฟังก์ชันนี้นะครับ ต่อมา Overdrive นะครับอ่า Overdrive ก็จะมีอยู่ สอง โหมดนะครับเขาก็จะมีสไตล์ สอง แบบนะครับ ก็มี Overdrive กับตัว High Gain นะครับเขาก็จะมี preset คร่าวๆเอาไว้อยู่แล้ว ถ้าเรากดเปิดเสียงก็จะแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ก็สามารถ adjust ได้เองอีกต่างหากนะครับ ต่อมา Reverb นะครับ Reverb ก็เหมือนกันเช่นเดิม เขาก็จะ off อยู่ก่อนนะครับ แล้วต้องกดเปิดให้เขาทำงานนะครับ ก็จะมี สาม สไตล์ให้เราเลือกนะครับ มี Room มี Hall แล้วก็มี Plate นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นฟังก์ชันที่เหลือนะครับ ก็จะเป็น Song Setting นะครับ เราลองเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีเมนูตามนี้เลยนะครับ ต่อไปเป็นตัว Trigger อ่า ตัว Trigger อันนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไว้ว่าพิเศษตรงที่โมดูลตัวนี้นะครับ ก็จะมีช่องต่อสัญญาณ Trigger อีก สอง ช่องนะครับ เผื่อเอาไว้ว่าเราจะ additional ก็คือการเพิ่มเติม pad อะไรเข้ามากับกลองชุดนี้นะครับ อย่างเช่นเราอาจจะเพิ่ม pad ฉาบเข้ามาอีกอันหนึ่ง หรือเราอาจจะเพิ่ม pad กลองเป็น floor tom เพิ่มเข้ามาอีกอันหนึ่ง ก็ได้นะครับ แล้วเราก็สามารถมา adjust จัดการด้วยเมนูฟังก์ชันตรงนี้ได้นะครับ ต่อมาเป็นเมนู panning นะครับ panning ก็จะทำงานเรื่องการ pan เสียงซ้ายขวาของกลองทุกใบนะครับ ต่อมา Kit Name อ่าเราสามารถเซฟเป็น preset ของเราได้ แล้วก็เปลี่ยนชื่อได้นะครับ ต่อมาเป็น WAV Files นะครับ ก็โมดูลชุดนี้นะครับ สามารถเสียบ ยู เอส บี แล้วก็อ่านไฟล์เสียงใน ยู เอส บี นั้นได้นะครับ ก็จะมีเมนูต่างๆ ก็มี ตามนี้เลยนะครับ ต่อมาตัวนี้คือความพิเศษของโมดูลตัวนี้นะครับ ซึ่งเพิ่มความอิสระในการ record ในการเล่นของเราได้เยอะมากๆนะครับ เราลองเข้าไปดูกัน ตัวนี้นะครับชื่อเมนูว่า output signal นะครับ ก็คือการ fix ว่าเสียงที่ออกไปกับกลองชุดนี้นะครับ จะให้เสียงอะไรออกไปบ้างอ่ะเราดูแผนภูมิตรงนี้ก่อนนะครับ ก็จะมี เสียงกลอง เสียง drums เอ ยู เอ็กซ์ in ยู เอส บี song ยู เอส บี MIDI Bluetooth Kick นี่คือสัญญาณขาเข้าทั้งหมดของของกลองชุดนี้นะครับ สัญญาณขาออกก็คือมี output กับ phone แยกกันนะครับ ก็คือ output ก็คือตัวเสียบแจ็คตรงนี้นะครับ ก็คืออาจจะออกที่ monitor ออกที่ พี เอ ข้างหน้างานนะครับ ตัว phone ก็คือออกตัวช่องสัญญาณตัวนี้นะครับ เขาก็จะมี preset ให้คร่าวๆ อย่างเช่น preset นี้เสียงกลองออกที่ output อย่างเดียว เอ ยู เอ็กซ์ ไม่ออกนะครับ เสียงคลิกไม่ออก มาออกอยู่ในหูฟังของเราคนเดียวนะครับ เป็นต้นนะครับ อ่ะ นี่ก็อีก preset หนึ่งนะครับของ output signal นะครับ ก็คืออันนี้จะ control เรื่องเสียงคลิกเสียงเสียง metronome อย่างเดียว ก็คือบังคับให้เสียงคลิกเนี่ยออกที่หูฟังของเราอย่างเดียวนะครับ ไม่ออกที่เสียง master นะครับ หมดแล้วนะครับสำหรับตัว output signal ก็จะมี preset ทั้งหมด สาม แบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว MIDI note นะครับ ต่อมาก็จะเป็น reset นะครับ ก็คือเป็นการ reset ค่าโรงงานของตัวโมดูลตัวนี้นะครับ เราก็สามารถ เลือกการรูปแบบการ reset ได้ ตามนี้นะครับ อ่ะแล้วก็จะมี option นะครับ ก็จะมี brightness brightness ก็จะเป็นความสว่างของหน้าจอ อ่า เมนูนี้ก็จะ control เรื่องเรื่องหน้าจออย่างเดียวเลยนะครับ อ่าบลูทูธ ถ้าเราอยากต้องการปิดสัญญาณบลูทูธนะครับ เราก็ต้องมาปิดที่ตัวเมนูตัวนี้นะครับ อ่า ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่บอกเฟิร์มแวร์นะครับว่าตอนเนี้ย โมเดล ดี เอ็ม แปด มี ซอฟต์แวร์อยู่เวอร์ชันไหนนะครับ อ่ะ อีกเมนูหนึ่งนะครับของของโมดูลตัวนี้ก็จะมีเมนูโค้ชนะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยฝึก ช่วยให้เราฝึกได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เขาก็จะมีรูปแบบการฝึกต่างๆนะครับ มี time click มี quiet count นะครับ ก็คือการ เขาก็จะเปิด metronome มา แล้วเขาก็จะ off metronome ให้เราแล้วครับ ให้เราตีต่อเนื่อง แล้วก็เปิด metronome อีกที แล้วเขาก็จะวัดคะแนนให้เรานะครับ change up นะครับ อ่า ก็จะมีโปรแกรมตามนี้ นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันของโมดูลกลองไฟฟ้า NUX รุ่น ดี เอ็ม แปด นะครับ ครับก็ สำหรับกลองไฟฟ้านะครับ NUX DM-8 นะครับก็เป็นกลองที่น่าสนใจมากๆรุ่นหนึ่งเลยนะครับก็ด้วยฟังก์ชันขนาดนี้นะครับแล้วก็วัสดุที่ผลิตออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับก็เหมาะสมกับ มือกลองในระดับมืออาชีพหรือมือสมัครเล่นหรือผู้เริ่มต้น ทุกๆคนเลยนะครับสามารถเป็นเจ้าของกลองชุดนี้ได้ซึ่งกลองชุดนี้ก็สามารถตอบสนองความต้องการของมือกลองทุกๆท่านได้อย่างเต็มที่เลยนะครับใกล้เคียงกับกลองจริงมากๆเลยนะครับก็ถ้าสนใจกลอง NUX DM-8 ชุดแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ Music Me นะครับได้ทุกช่องทางเลยนะครับด้านนี้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Music Me ด้วยนะครับขอบคุณครับ